ครับให้มาดูแมตช์แรกนะครับ ไทยลีก2แฟนฮาร์ดคอร์ด้านหลัง อัฒจันทร์ฝั่งตรงข้ามสแตนนะครับจันมีหลังคา ไม่มีเป็นตลาดนะครับ เราเดินมาที่ กลุ่มฮาร์ดคอร์เลยนะครับเดี๋ยวหา น้ำอารมณ์ ดื่มซะหน่อย เอาใส่เอานี่นะ ทั้งบาทแม่ กำลังหา น้ำดื่มกันนะครับเท่าไหร่นะ100ป่ะ100เอา90นะ บอมี เป็นแบ่ง มีบ่ เดี๋ยว ขวดหนึ่ง เดี๋ยวโอน นะครับ เอามา เอามานี่กัน กำลังหากองเชียร์นะครับ ทีมงาน นี่เป็นกลุ่มกองเชียร์นะฮะ ทำนี้ขอสามแต้มแฟนครับ เดี๋ยวเราหา เดี๋ยวเราไปหาทีมหัวหน้ากองเชียร์ไปหนึ่ง สวัสดีครับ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  เดี๋ยวเราไปคุยกับกองโจรกันนะครับ ค่ะวันนี้เป็นไงครับวันนี้เป็นไงครับวันนี้3 แต้มใช่ไหมครับโอเคครับผมครับ <laughs> เห็นเฮียปวงก่อนเลยเนี่ย ไปอ๋อไม่หาได้เลย นี่นะครับกองเชียร์นะครับ ไปครับเฮียครับ ครับ มาได้อยู่ ว่าจะไม่มาฝนหยุดพอดี เฮียเข้าไปข้างในครับเนี่ยเฮ้ย
ไม่ไป
เอาอยู่นะยังไม่ได้ซื้อตั๋วเลยวันนี้ทำบัตรไม่ทัน อันนี้เขาให้เอาเข้าอยู่เนาะ แก้วนี้เขาให้เอาเข้าอยู่เนาะ อ๋อร้องเพลงแล้วเหรอ <laughs> นี่กองเชียร์นะครับกองเชียร์ hardcore เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับเราข้างใน ครับผมปลาหมึกนะครับผมครับเซียนหนึ่ง ทุ่มหนึ่งครับ เดี๋ยวเราแอบดูแป๊บนึงครับเดี๋ยวแอบดูก่อนแป๊บนึงนี่นะฮะ กำลังเข้าพิธีการของ AIS นะครับ เป็นพอดีเป็นลิขสิทธิ์นะครับเรา ส่องได้แค่นี้นะครับ โอเคครับ ไปดูใน AIS Play ครับโหลดฟรีนะครับโหลดฟรีโหลดฟรีดูฟรีทุกเครือข่ายนะครับ dtac True ดูได้หมดนะครับ โอเคครับผมจบไลฟ์กันนะครับเดี๋ยวผมเข้าไป ซื้อปลาหมึกย่างฝาก เซียนหนึ่งก่อนนะครับ
เอาตามดี เออเลยพายต้นไป